Polygonal Lasso Tool เครื่องมือ Polygonal Lasso Tool เป็นเครื่องมือสำหรับภาพที่มีส่วนขอบเป็นเส้นตรงมากๆ เช่น สิ่งก่อสร้าง กล่อง ปกหนังสือ หรือรูปทรงที่เห็นเส้นกรอบชัดเจน ก่อนอื่นให้นักเรียนไปเปิดรูปภาพ โดยไปที่ไฟล์ เลือก Open ไปที่ Drive C รูปภาพประกอบการสอน Unit สาม แล้วเลือกรูปภาพที่ต้องการ แล้วกด Open จากนั้นให้นักเรียนแปลง layer Background ให้เป็น layer ศูนย์ โดยการดับเบิลคลิก แล้วกดโอเค แล้วไปเลือกเครื่องมือที่เราจะใช้ โดยไปที่กลุ่มเครื่องมือ Lasso Tool แล้วคลิกขวาเลือก Polygonal Lasso Tool เราสามารถใช้ Polygonal Lasso Tool สร้าง Selection ได้โดยการคลิก แล้วเลื่อนเมาส์ แล้วคลิก เลื่อนเมาส์ คลิก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้น ในขณะที่เราเลื่อนเมาส์นี้เราไม่ต้องคลิกค้างไว้นะคะ เพียงแค่เลื่อนเมาส์มาแล้วก็คลิก เลื่อน คลิก เลื่อน คลิก คลิก เลื่อน คลิก จนวนมาถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ พอมาถึงจุดเริ่มต้นแล้ว มันจะมีรูปกลมๆอยู่ใต้เครื่องมือนะคะ นั่นหมายความว่าถึงจุดเริ่มต้นแล้วให้อะไรคลิก จากนั้นมันก็จะทำการ selection ให้ การนำไปใช้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ไปที่ edit copy file new International Paper เอ สี่ แล้วกดโอเค จากนั้นไปที่ edit Place เพียงเท่านี้รูปภาพก็มาแล้วค่ะ ลองนำเครื่องมือนี้ไปฝึกใช้ดูนะคะ